ถ้าคนที่ ใกล้ชิดป่าเข้าป่าบ่อยก็จะพบเจอ ต้นไม้ ทรงพุ่มขนาดเล็ก สูงไม่เกิน 2 เมตร ส่วนมากนี่ก็ประมาณสัก เมตรกว่าๆ ก็จะ ต้องผ่านสายตาเห็นอยู่นะครับ เพราะว่าสามารถที่จะกระจายพันธุ์ตามพื้นที่ป่าต่างๆ ได้ทุกป่านะครับ เห็นได้ไม่ยากนะครับ แต่การที่จะ รู้จัก คุณสมบัติ ของต้นไม้ชนิดนี้นั้นก็ มีเป็นบางคนนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจเท่านั้นนะครับ แล้วก็คนในอดีตนะครับ ต้นที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับ ก็จะ มีจำนวนมากนะครับในพื้นป่าแห่งนี้นะครับ ต้นนี้ก็จะเรียกว่าต้น หางกวางนะครับ ต้นหางกวาง หรือบางพื้นที่ก็จะเรียกว่า หูกวางนะครับ ชื่อก็จะปะปนกันกับต้นไม้ชนิดอื่นๆนะครับ หรือ ช้างน้าวนะครับ หางกวางตัวผู้นะครับ ถ้าจะพูดถึงจุดเด่นเขา ก็สมุนไพรก็ย่อมมีเป็นธรรมดาตามในอดีตสมัยก่อนนะครับ ที่ ยังไม่มีโรงพยาบาลที่ใช้ ธรรมชาตินะครับซะส่วนใหญ่ ใบของเขานะครับถ้าตามพื้นที่โดยเฉพาะทางถิ่นอีสานเนี่ยที่มีการใช้ ขี้ไต้ ขี้กระบองที่เขาไว้เป็น ชนวน ก่อไฟนะครับ ซึ่งเอาชันจากไม้วงยางนะครับ โดยเฉพาะยางนานะครับ เอาน้ำมันหรือว่าชันของยางนานั้นมาผสมกับ ขี้เลื่อยหรือว่าเศษไม้ ใบ ของ ต้นหางกวางชนิดที่ อยู่ในคลิปนี้ก็ สามารถที่จะใช้ใบของเขานะครับมาห่อขี้ไต้ นะครับ ก็จะ เลือกเอาใบขนาด ใหญ่ๆนะครับ เนื่องจากใบของเขานี่จะมี ทรงยาวๆนะครับ ใบใหญ่ทรงยาวนะครับ ช่วงนี้ก็ออกผล ให้ได้เห็นนะครับ สำหรับต้นหางกวางนะครับ เกิดเป็นกลุ่มๆได้ดีนะครับ ตาม พื้นที่ป่าต่างๆนะครับ ตาม ถ้าเป็นป่าดงดิบลึก ส่วนมากจะเกิดตามชายป่านะครับ แต่ถ้าเป็นป่า โป่ง ก็อาจจะพบเจอได้ทั่วไปนะครับ ผลแก่นี่ก็ออกเป็นสี ออกม่วงๆนะครับ ถ้าผลอ่อนนี่ก็จะออกเป็นโทนออกสีชมพู แล้วไม่ใช่อ่อนนะครับ ผลแก่ แต่ยังไม่สุกนะครับ แต่พอสุกมากก็จะอย่างที่เห็นนะครับ ออกเป็นโทนสีม่วงนะครับ เป็นลักษณะการออกผลของ ต้นหางกวางนะครับ แถวนี้ก็ ต้นหางกวางนี่ก็เยอะนะครับ เห็น ไม่ขาดตานะครับ บางครั้งก็เป็นกลุ่มๆหนาแน่น ปะปนไปกับพวกไม้ ขนาดเล็กทั้งหลายนะครับ สูงเต็มที่นี่ก็ประมาณสัก2 เมตร นะครับ2 เมตรกว่าๆนะครับ ประโยชน์ทางด้าน ต่างๆนะครับ สำหรับ ประโยชน์นะครับ ของไม้ชนิดนี้นะครับ อย่างที่กล่าวข้างต้นนะครับ ใบนะครับก็สามารถที่จะเอาไปห่อขี้ไต้นะครับ ที่ ทำจากชันไม้นะครับ ในกลุ่มพวกไม้วงยาง โดยเฉพาะยางนา นะครับ ก็จะ เอาผสมขี้เลื่อย หรือว่าเศษไม้ ที่เคยใช้กันมานะครับ ผสม ชันน้ำมันยางนานะครับ ที่ได้มา แล้วก็เอาใบ เลือกใบหางกวางที่ใบยาวๆใหญ่ๆนะครับ ก็จะมาเย็บห่อ เป็น แท่งนะครับขี้ไต้เพื่อที่จะเอาไว้ ก่อไฟ เป็นชนวน เป็นเชื้อเพลิงนะครับสำหรับ ใช้ในทางด้านธรรมชาติมาในอดีต ปัจจุบันนี้ก็ยัง มีการใช้กันนะครับ สรรพคุณทางยานะครับ ทั้งต้นของเขานะครับก็ สามารถที่จะ แก้เกี่ยวกับ โรคเบาหวานนะครับ เกี่ยวกับ โรคเบาหวานนะครับสำหรับ สรรพคุณนะครับทั้งต้นของเขานะครับ ส่วน แก่นนี่ก็แก้เกี่ยวกับพวก มีการปัสสาวะขัดนะครับ นี่ก็เป็น ต้นไม้ขนาด กลุ่มขนาดเล็กนะครับ ที่สามารถ เห็นได้ตามป่า ไม่ยากนะครับ ที่เอามาเผยแพร่ให้ดูใน คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ ต้นไม้มีประโยชน์ทั้งหมดนะครับ แล้วแต่เขาจะมีประโยชน์ทางด้านไหนนะครับ มากน้อยต่างกันไปนะครับ